ครับดังนั้นในหัวข้อแรกครับ
พงแล้วอย่างเงี้ย
อ่ะว่าไงว่าไง
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยคือถ้าพูดถึงความรักมันก็คือการที่เรายอมรับแล้วเราก็ให้ความรักไปใช่ไหมคะ ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งหยกเคยมีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกันนะคะว่าแบบตอนนี้หยกเริ่มขยับรู้หัวใจหยกมันเริ่ม เข้าใจอะไรดีกว่าเริ่มเข้าใจคำว่ารักมากขึ้น พอคราวนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเริ่มหาจุดที่ จะกลายเป็นความสัมพันธ์เชิงแบบแฟนกันเนี่ย มันเริ่มไม่ค่อยมีอ่ะคือแบบอธิบายไม่ถูกอะพี่พงษ์แบบอย่างเช่น ถ้าเกิดพูดถึงสมมติเรารักทุกคนเท่ากันทุกคนคือ oneness แล้วอะไรคือตัวแบ่งว่า คนนี้คือคนที่เป็นคู่เราคนนี้คือพี่น้องคนนี้คือแบบ เพื่อนร่วมแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันก็รักเหมือนกันนะคะหลังๆหยกก็รู้สึกว่าหยกรักทุกคนเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs>
โอเคน่าสนใจน่าสนใจพี่คิดว่าสามสิ่งนี้นะฮะสามสิ่งนี้ ยังไงเนี่ยเชื่อไหมตอนหยกถามมาเนี่ยเป็นคำถามเนาะแต่พี่จะตอบให้เป็นลักษณะนี้นะไม่โกรธนะ ความจริง
ได้
ความงามความรัก ความจริงความงามความรัก เป็นปัจจัตตัง แปลว่ารู้ได้เฉพาะตน จริงๆมันเป็นข่าวดีด้วยซ้ำที่ความรักของเธอมีให้ผู้คนมากมายมีให้ผู้คนมากมายแต่เชื่อสิ มันจะมีใครสักคนน่ะ ที่เธอจะไม่สามารถ รักคนอื่นได้เท่าที่รักเขาอีกแล้วมันเป็นปัจจัตตังเมื่อเขาปรากฏขึ้นเมื่อเขาเป็นเช่นนั้น เธอค่อยมากุ้มทีหลังก็ได้ <laughs> ตอนนี้ดีแล้วดีออก
มันโรแมนติกมากเลยนะ
มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นปัจจัตตังแล้วสังเกตเมื่อกี้พี่บอกความจริงก็เป็นเช่นนั้นความงามก็เหมือนกันเราไปดูงานศิลปะชิ้นหนึ่งอ่ะถือว่าวางอยู่อย่างเงี้ย10 คนยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ พี่การันตีได้ไม่มีใครเห็นความงามเหมือนกันแต่เขาจะมีความงามในเวอร์ชันที่เขาเห็นต่อสิ่งนั้น ใช่ไหมฮะ เพราะสามสิ่งเนี้ยความจริงความงามความรักจริงๆแล้วเป็นสำหรับชาว We Oneness นะ มันเป็น trilogy แปลว่า3ใน1เดียวอ่ะสามสิ่งนี้แท้จริงคือหนึ่งเดียวกัน
อืม
ในความจริงมีความงามในความงามมีความรักในความรักมีความจริงในความจริงมีความงามและในความงามก็เป็นทั้งความจริงและความรักด้วย
ว้าว
ดังนั้นเหตุที่ จริงๆพี่ก็จัดว่าเดินทางมาไกลมากจากแค่สนใจธรรมะแล้วก็ดวงตาเห็นธรรมหรือคำว่าตื่นหรือว่าจะกลายเป็นว่าเฮ้ย ถ้าใน Oneness มันมี3สิ่งนี้ไม่มันเป็นขุมทรัพย์ที่มีค่ามากเลยนะถ้ามนุษย์คนหนึ่งสามารถเดินทางมาเข้าใจ3สิ่งนี้ได้ ฮะ เกิดอะไรขึ้น
อืม ดีมาก ฟีลลิ่งอยู่ค่ะพี่พงษ์
ดีใจดีใจพี่ก็ยินดี
หนูรู้สึกว่ามันงดงาม
ดีครับดีใช่
มันงดงามมาก
ดีแสดงว่าเธอฟังโดยไม่ได้ใช้หัวคิดเธอใช้ใจรับถูกต้องอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วจริงๆนะธรรมชาตินะเวลาเราคุยกันนะถ้าเราสมัยก่อนที่เราใจเรายังไม่เปิดนะมันจะคิดคิดแล้วก็ถามแล้วก็คิดแล้วก็ถาม แต่เราคุยกันเนี่ยหยุดบ้างก็ได้เงียบๆแล้วก็
<laughs> Feel so good อืม ค่ะ ต่อเลยค่ะพี่พงษ์เรื่อง